พญานาคมาใส่ก็แปลงเป็นเหลาแล้วครับ ก็เหมือนเราปั๊มหินสบู่แล้วครับ ปั๊มหินสบู่เป็นกระจังมีแข้งสิงก็มาประกอบ ก็จะได้อีกงานหนึ่ง อันนี้ผมตัดเศียรสิงห์ออก เอาเศียรพญานาคใส่ก็เป็นเหลาแล้ว พญานาคมีขาเรียกเหลานะเด็กๆ ก็กลายเป็นเหลาแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออก เพราะว่าผมต้องการสิงอ้าปาก แต่ขีดละสิงไม่อ้าปากขีดไปละอย่ามาดูนะ 5-6 ชั่วโมงไงงานแค่ฝั่งเดียว โอเคเดี๋ยวผมตัดตรงนี้อ่ะนี่สองมือ ตัดให้ดูเลย อ่ะ ผมก็ไม่ เห็นกันหรือเปล่าผมใช้สองมือ ต้องตัด เราต้องการพญานาคอ้าปาก ตัด แล้วเข้าไปเก็บ นี่ผมต้อง ตัดขึ้นนะ ก็แต่งแปลงไว้ก็เหมือนหินสบู่แล้วครับ ตัดละ เก็บนะ อันนี้ผมลองเก็บคร่าวๆดู ก็ตัดแรง เอาเสียนเดิมมา ก็เหมือนปั๊มหินสบู่อันใหม่มา ปั๊มลายที่หินสบู่แล้วเราก็มาตัด ตรงนี้ตัดตรงนี้ ตัด ไปเงี้ย เลือกอันผิด ตัดลายตัดลาย ใครจะเรียนทำหัวโขนก็ติดต่อมานะครับ ก็จะใช้วิธีการโบราณ ตัด ยังไง อะไรของเขาอ๋อผมมาด้านผิดนี่หว่า อันนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์โพลีกอน <laughs> ลิ้นไม่ยอมหาย ครับ แล้วก็มาอย่างนี้ มาประกอบเนี่ย ก็แต่งดินเชื่อมประกอบประมาณนี้ อะไรสักประมาณนี้ครับ ดูไม่ work ปั้นใหม่เลยดีกว่ามั้ง ตรงยอด สิงห์เนี่ย <laughs> เอามาต่อกันมันก็ดูไม่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยนะ ต่อกันก็ดูไม่เป็นธรรมชาติอีก โอเคครับผมต้องใช้สองมือไม่ถนัดแต่ประมาณนี้นะครับ ก็แต่งๆไปครับ <laughs> แต่งๆไป ไม่ work ลบทิ้งดีกว่าเดี๋ยวปั้นใหม่เลย แต่เหมราชยังแต่ เหลายังพอไหวอยู่ เหลาเสียนเหลายังพอไหวอยู่แบบว่ามา แปะติดเชื่อมให้เนียนอะไรก็พอไหวอยู่เหลานะตัวเหลาไหวอยู่ โอเคครับประมาณนี้ลอง เล่นกันดูก็เหมือนกับการเอางานโบราณมาผนวกเป็นงานสมัยใหม่ ก็ควรจะทำงานโบราณมาแล้วก็งานสมัยใหม่นี่ง่ายเลยเพราะงานสมัยใหม่เราแค่จำแค่ปุ่มจำแค่หัวข้อวิธีทำ แต่หลักๆก็ผมก็ใช้วิธีการแกะหินสบู่แล้วก็ปั๊มมา adapt อะไรพวกนี้ adapt เป็นลายอื่นก็เหมือนกันอันนี้เราไม่ได้แกะหินเราปั้นขึ้นมาอันเดียวแล้วเราก็ตัดแต่ง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับผมอยู่สวนหาดเก้าเหรียญลพบุรีครับโอ้มากินข้าวแม่พี่สาวเยอะเลยพี่สาวพี่ชายเยอะเลย เก้าเหรียญก็จะมีสเต็กมีเสาร์อาทิตย์มีก๋วยเตี๋ยวเรือวันหยุดมีก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็หยุดปีใหม่คงก๋วยเตี๋ยวเรือไปถึงวันพุธเลยนะผมดูแล้ว <laughs> ตอนหยุดปีใหม่ แล้วก็มีอาหารตามสั่ง ทุกอย่างเลยแล้วก็มีไอติมมี โค้กมีกาแฟสดมีสเต็ก ก๋วยเตี๋ยวเรือ ถ้วยละ20 บาท มีข้าวหอมก็มีค้ามแพ็คขายส่งแพ็คละ100แล้วก็มีนวดสปา เก้าเหรียญก็จะมีนวดแผนไทยครับ <laughs> ก็ลองดู ครอบครัวใหญ่อะ เดี๋ยว ออกไปเห็นหลานเป็นคุณหมอแล้วคุณหมอฟันแล้วเดี๋ยวเห็นถมที่ถ้าทางจะเปิดโรงทำฟันอีกลงมาเนี่ย ไอ้เจ้าปัด โอ้เยอะเหลือเกินผมนี่ง้องแง้ง ปั้นพระยาจกอยู่หลังบ้านนะจนอยู่คนเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูฐานสิงกันครับ ปวดหลังครับ ไม่ดีหลังเนี่ย ยกของหนักไม่อะไรไม่ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูฐานสิงกันครับ ไปแล้วลองเล่นกันดูนะเด็กๆ คุณน้องก็ปั้นไม่เก่งไงงูปลาไป ถ้าเกิดชอบงานไหนก็ดูงานในพิมพ์ใน Google ครูโน๊ตลพบุรีชอบงานไหนก็ติดต่องานได้นะครับ จะพิมพ์เป็นโลหะเป็นอะไรก็คุยกันงานสมัยใหม่งานโบราณคุยกันนะครับโอ้7 นาทีแล้วพอแล้วไปแล้วสวนหาดเกาเหลียงลพบุรีครับ เส้นเอื้ออาทร เส้นดอนดู แยกโคกกระเทียมเขาพระงามลพบุรีครับ